ตอนนี้เรามาดูพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่กันบ้างนะฮะพิมพ์ใหญ่ ตรงนี้ ดูจากรูปก็ อย่างนั้นอย่างนั้นนะฮะ เป็นพระเนื้อสีขาวมีรอยแตกนะฮะมีรอยแตก ก็มีร่องรอยของการ ลงรักไว้อยู่บ้างนะครับ นี่ด้านหลังนะมีรอยแตกแต่ว่าก็พอที่จะมองเห็นมวลสาร ปรากฏอยู่นะฮะอันนี้เป็นอิฐแดงนะฮะอิฐแดงเม็ดนี้นะ อิฐแดงนะครับ รูปทรงก็ บิดบิดเบี้ยวนิดหน่อยนะอาจจะเป็นเพราะเป็นการ ตัด เฟรมตัดขอบด้วยมือนะฮะไม่ใช่เป็นแม่พิมพ์ตัดสำเร็จรูปนะฮะ ด้านข้างก็มีร่องรอยของ การตัด ขอบด้วยมืออยู่นะฮะ มีร่องรอยของ การไหลของมวลสารนะ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดแดงนะคืออิฐแดงนะครับ มาดูด้านนี้บ้างนะฮะ ดูอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็ชัดเจนนะฮะ มีร่องรอยของการเคลื่อนของมวลสารเวลาเราตัดนะเวลาตัดเขาจะตัดเฉียงลงมาอย่างนี้นะฮะ คว่ำหน้าพระลงให้ไม่ใช่ตัดหงายหน้าขึ้นหันหน้าพระขึ้นแล้วก็ตัด นะครับ พระจะมีการแอ่นนะฮะ รูปทรงจะแอ่นเล็กน้อยนะอันนี้เป็นเพราะเป็นความเก่า นะความเก่าของเนื้อพระการเซตตัวของเนื้อพระนะฮะซึ่ง เป็น เรื่องของธรรมชาติที่จะสร้างสรรค์นะ คราวนี้มาดู เวลาเรามาดูในกล้อง กำลังขยายสู่ จากพระที่ไม่สวยกับเป็นพระที่งดงามนะดูเนื้อหา นะ ความสวยงามของเนื้อพระสมเด็จปรากฏขึ้นชัดเจนนะมีเม็ดแดงเม็ดดำนะ มี อิฐพระกำแพงนะฮะ เม็ดแดงของเกสรดอกไม้จุดดำของผงถ่านของตะไบพระกริ่งตามที่หนังสือท่านได้เขียนไว้มากมายนะคือเราก็จะมองเห็น ได้จากพระองค์นี้นะฮะ แม้กระทั่งตรงพระอุละตรงวงแขน เห็นชัดเจนมากมายเรื่องของมวลสารนะฮะ ซึ่ง ก็งดงามนะฮะงดงาม ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนะฮะอันนี้ก็เป็นวงแถบ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่จุดสังเกตนะคน ทั่วไปอาจจะยังไม่ทราบนะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นั้นนะฮะตรงเข่านะตรงเข่าด้านซ้ายนะจะ มีเส้นเชื่อมจากศอกนะ หัวเข่านะองค์ไหนที่มีเส้นเชื่อมแบบนี้ถือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะ ส่วนพระ นอกจากนั้นถ้าไม่ใช่เป็นพระพิมพ์ใหญ่ เส้นเชื่อมตรงนี้จะไม่มีนะฮะเส้นเชื่อมตรงนี้จะไม่มีอันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะ อันนี้เป็นหินเขียวนะหินเขียวนะ ถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะฮะลองซูมมาดูใกล้ๆว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะฮะ หินเขียวนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ กล้องนี้ก็ต้องปรับซูมตามระยะห่างนะฮะ ยิ่งเข้ามาใกล้ก็ยิ่งจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นผงดำจุดแดงต่างๆที่ฝังเข้าไปในเนื้อพระนะฮะแล้วก็มีเส้นแตกนะมีร่องรอยของลักเก่า นะฮะ มีการงอกของปูน ที่ซ่อมแซมเนื้อพระนะฮะก็งดงามนะงดงาม อันนี้เป็นผนังพระนะผิวพระนะ นี่เป็นผลก็เป็นอิฐแดงนะอิฐแดงนะครับ อิฐแดงนี่อาจจะใหญ่บ้างเล็กบ้างนะแล้วแต่ครับเพราะว่าใช้มือคนตำนะฮะไม่ใช่ใช้เครื่องนะฮะ อันนี้นี่เป็นสีทองทองอาจจะเป็นทองคำก็ได้นะฮะ พระบางองค์ก็จะมีเศษทองคำติดอยู่นะฮะ มีเศษทองคำติดอยู่ ก็แล้วแต่ว่า จะมีมวลสารขนาดไหนในครกนั้นนะฮะเพราะว่าจะไม่เหมือนกันสักครกนะฮะแม้กระทั่งครกเดียวกัน มวลสารก็ไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อที่เราต้องควรจะจดจำไว้นะครับเพราะว่าพระ สมเด็จเนี่ยไม่มีอะไรที่จะเหมือนกันสักองค์เดียวนะฮะ คุณสามารถประกาศได้ว่า ถ้าใครมีพระแบบเนี้ย ซื้อองค์ละ10 ล้าน100 ล้านคุณก็สามารถประกาศได้นะเพราะไม่มีใครมีเหมือนแน่นอน นะครับ ประกาศเพื่อสร้าง power ไปนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเส้นซุ้มนะฮะเส้นซุ้มนะ ขยายให้ดูเม็ดแดงนะฮะเม็ดแดง อันนี้ขาวๆนี่เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ ก็ตามนี้นะฮะ ก็ สรุปว่าองค์นี้ก็ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะก็แล้วกันนะครับจะได้ เป็นเอาไว้เพื่อการศึกษานะครับแล้วก็โอกาสหน้าก็จะมา เอาองค์อื่นให้ดูต่อไปนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ